สวัสดีค่ะดิฉันพุทราค่ะ โอ้ยอ้อเมื่อไหร่จะมาเนี่ยชักช้าอยู่นั่นแหละ
จ้าถึงแล้วจ้า
โอ้ยอ้อทางนี้จ้า เฮ้ยพุทรา ชักช้าลีลาลีจอยอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ตกเครื่องหรอก
โอ้ยก็ฉันไปขี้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 เป่งเป่งเป่งขี้ขี้ขี้
โอ้ยอ้ออีบ้า ถึงเวลาแล้วไปไปไปกันเดี๋ยวก็ตกเครื่องหรอก
สวัสดีค่ะผู้โดยสารสวัสดีค่ะ แหมแหมหลับกันเก่งเจอนี่ music เฮเลเลกะเฮเลเลกะซิมิซาซิมิซา
ว้าย
อุ๊ย ขอโทษนะคะผู้โดยสารทุกท่านพอดีเสียงดังไปหน่อย ไม่ทราบว่าท่านจะรับประทานอะไรดีคะ
อะไรก็ได้ค่ะได้หมดหัวใจจะวายอยู่ละ
งั้นอีฉันขอนำเสนอ นี่ค่ะอีฉันขอนำเสนอคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งเป็นอาหารพื้นบ้านของภาคใต้เป็นการนำเนื้อสัตว์เช่นหมูไก่และเนื้อวัวมาคั่วกับเครื่องแกงจนแห้งเข้าเนื้อรสจัดและเข้มข้นนิยมรับประทานคู่กับผักสดเหมือนลาบของภาคอื่นๆที่เรียกว่าคั่วกลิ้งมาจากวิธีการทำนำส่วนผสมไปคั่วบนกระทะกลิ้งไปกลิ้งมาจนได้ที่ค่ะ ต่อไปขนมลาขนมลาเป็นขนมหวานพื้นบ้านของภาคใต้ซึ่งทำมาจากแป้งข้าวเจ้าเป็นขนมหนึ่งในห้าชนิดเพื่อนำถวายพระสงฆ์ในประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบซึ่งเป็นประเพณีสำคัญในจังหวัดของภาคใต้ประจำจังหวัดพระนครศรีธรรมราช
โอ๊ยน่ากินจังเลย อายอะไรเนี่ยทำไมเครื่องบินมันสั่นๆน่ะ
โอ๊ยคุณน้องคะคุณน้องคิดไปเองหรือเปล่าคะมันแค่อกสั่นสั่นสั่น สั่นสั่นสั่น
โอ๊ยมันสั่นอย่างเงี้ย
น้องพี่ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยค่ะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมมาอยู่ที่นี่ได้เฮ้ยอ้อตื่นก็ตื่น เฮ้ยพุทรานี่เราอยู่ไหนอะ เฮ้ยนั่นมันใครอะ
ฮุลาฮุลาฮุลาไปทะเลฮุเลฮุเล
เย้
ลาลาเวสเลเอเอเฮฮา ตึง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 อ๋อเราไปขอความช่วยเหลือกันเถอะ พี่คะ ตึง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 พี่คะ ตึงตึงตึง ฮะ มีไร ช่วยพาพวกหนูไปส่งที่สถานีตำรวจหน่อยค่ะ โอ้ได้เลย ตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึงตื้อ นี่พุทราเราจะไปไหนดี มีเวลาแค่หนึ่งวันเอง เดี๋ยวพ่อแม่ก็จะมารับละ เราว่าไปเกาะตะรุเตากันเถอะ เฮ้ย น่าสนไกลไหมอะ ไม่ไกลหรอก เดี๋ยวว่าไปกัน สามสองหนึ่ง เฮ้ยว่าสั้นปังปุงั้นฉันขอไปเล่นน้ำก่อนเลยแกน อุ๊ย สวยมากต้องเดินไปถามพี่เขาแล้วแหละ พี่คะ ชุดสวยมากที่มาเป็นยังไงล่ะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับชุดที่พี่ใส่นะคะ ก็จะเป็นชุดท้องถิ่นของภาคใต้นั่นเองค่ะ โดยจุดเด่นของชุดนี้ก็จะเป็นซิ่นปาเต้นั่นเองค่ะ โดยซิ่นปาเต้เป็นวัฒนธรรมร่วมกันของชาวคาบสมุทรมาลายู แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของชาวเพอรานาการนั่นเองค่ะ โดยคำว่าปาเต้มีรากศัพท์มาจากภาษาชวา ซึ่งแปลว่าจุดๆหรือว่าเป็นจุด ฉะนั้นซิ่นปาเต๊ะก็เลยมีลักษณะเป็นลวดลายที่เป็นจุดๆ โดยลวดลายส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำกันก็คือจะเป็นลวดลายจากธรรมชาติ เช่น จากดอกไม้แล้วก็ต้นไม้นั่นเองค่ะ
เฮ้ยว่าสั้นปังปุ
ค่ะสำหรับชุดผู้ชายนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเสื้อคอตั้ง กางเกงขายาว แล้วก็มีหมวกที่ถักด้วยกำมะหยี่แล้วก็ประดับด้วยเครื่องเงินที่สวยงามนั่นเองค่ะ
เฮ้ยว่าสั้นปังปุ
เอไม่ทราบว่าคุณสองคนเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าคะพอดีว่าดิฉันจะพาคุณไปดูหนังในที่ที่หนึ่งนะคะ
เฮ้ยว่าสั้นปังปุขอถามเพื่อนก่อนนะคะ พุทรามานี่ก่อน อะไรอ้อ พี่คนสวยคนนี้จะพาเราไปดูหนังไปไหม เอาสิได้เลย ตอนนี้เบื่อเกาะแล้วเนี่ย
งั้นเราไปดูหนังกันเถอะค่ะ
โห ตื่นเต้น เอ้า โห ตื่นเต้นจังเลย พี่คะ จะดูหนังเรื่องอะไรกันหรอ
วันนี้พี่ขอนำเสนอนิทานพื้นบ้านเรื่องเกาะหนูเกาะแมวไปรับชมกันได้เลยค่ะ
เกาะหนูเกาะแมว นี่คือเกาะหนู และนี่คือเกาะแมว ไม่ไกลจากเกาะหนู สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสงขลา ทำไมเกาะหนูถึงใหญ่กว่าเกาะแมวล่ะฮะ เพราะหนูกำลังว่ายเข้าหาฝั่งถึงดูใหญ่ไงล่ะ ทำไมถึงว่ายเข้าฝั่งล่ะฮะ เมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่เมืองสงขลายังไม่มีเกาะหนูเกาะแมวนั้น ที่นี่เป็นเมืองท่าสำคัญที่บรรดาวานิชแล่นสำเภาเข้ามาค้าขายกันมากมายเชียวละ ขณะที่พ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งเที่ยวชมเมืองสงขลาอย่างสำราญใจ ก็ไปเจอกับหมาและแมวคู่หนึ่ง
เห็นคืออ้าย น่ารัก
เฮ้ย
รู้สึกตัวอีกทีทั้งหมาและแมวถูกพ่อค้าพาขึ้นเรือสำเภามาด้วยซะแล้ว หลังจากนั้นเวลาผ่านไปเดือนแล้วเดือนเล่า
เบื่อ
เบื่อเจ้าเรือลำนี้สินะ
เบื่อหมานี่แหละกอดอะไรนักหนา ฮ่า ที่จริงก็เบื่อเจ้าเรือโคลงเคงนี่แหละนะคิดถึงสงขลาจัง มีวิธีว่ายน้ำเข้าฝั่งยังไงได้บ้างนะ
ฟรีสไตล์ กรรเชียง ผีเสื้อ
ไม่ได้ถามว่าว่ายท่าไหนว่ายก็ว่ายท่าหมาท่าแมวนั่นแหละแต่ว่ายังไงให้รอดถึงอีกฝั่งต่างหาก
ทำไมไม่เห็นมีหนูเลยฮะ หนูจะมีบทบาทสำคัญต่อจากนี้ละ เมื่อแมวและหมาพบความลับเรื่องลูกแก้ววิเศษสมบัติที่พ่อค้าครอบครองไว้
ลูกแก้ววิเศษที่ทำให้ไม่จมน้ำ
อืม
ไงหนู
อย่ากินผมเลยครับผมแค่มาหาเนยกินผมทั้งผอมทั้งหิวโซอดอยากขี้โรคเป็นหัดเยอรมันด้วย
ไม่กินหรอก แต่นายต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อฉัน
เอ๊ะ
ถ้าไม่ทำจะจับกินซะ
ทำจะทำลูกแก้ววิเศษ
อยู่ในห้องนี้แหละแต่ข้างในล็อกแน่นหนา ฉันเข้าไม่ได้นะ แต่หนูสามารถ
หนูจึงตกปากรับคำอย่างเลี่ยงไม่ได้และขโมยลูกแก้ววิเศษได้สำเร็จ แต่ทว่า
หืม เฮ้ยมุดรูไหนออกมาน่ะแล้วจะหนีไปไหน
เนยแข็งลูกแก้ววิเศษเนยแข็งเยอะแยะลูกแก้ววิเศษของฉัน
ลูกแก้ววิเศษของฉัน
ลูกแก้ววิเศษของฉัน
ลูกแก้ววิเศษของฉัน หนูตะโกนด้วยความละโมบอยู่อย่างนั้นซ้ำๆลูกแก้ววิเศษที่ควรนำอิสรภาพมาสู่แมวกลับถูกหนูขโมยไปซ้ำยังหนีลงทะเลเสียอีก
ต้องกระเสือกกระสนหนีลงทะเลเพราะหนูเห็นนิมิตของลูกแก้วการไล่ล่ากลางทะเลจึงเริ่มต้นขึ้นแมวว่ายจ้ำอ้าวอย่างเดือดดาลแบบลืมตาย
เจ้าหนูสกปรกแกไม่รอดแน่
หนูก็วิ่งบนผิวน้ำด้วยอิทธิฤทธิ์ของลูกแก้ววิเศษแบบไม่คิดชีวิต
เออ จ้าเอ๋ เออ
ส่วนหมาตัดสินใจที่จะว่ายไปดักหนูและแมวที่ฝั่งข้างหน้า
เหมือนกับโปลิสจับขโมยแมวไล่ตามหนูเจ้าเล่ห์จนทันและขวนตะปบด้วยฝ่ามือคุณธรรม
หนูหิวโซเรี่ยวแรงถดถอยจึงไม่อาจหลบพ้นกรงเล็บชั่วร้ายของแมวได้ เรี่ยวแรงจากการล่าและหนีคือเฮือกสุดท้ายของทั้งสองหนูและแมวต่างก็จมลงสู่ก้นทะเลด้วยกายที่เหนื่อยล้าขาดใจ ไม่มีใครได้ครอบครองลูกแก้ววิเศษทันใดนั้นก็เกิดเหตุมหัศจรรย์จากท้องทะเลได้บังเกิดเกาะหนูที่มีลักษณะเหมือนหนูว่ายน้ำหนีตายเข้าฝั่งจากการไล่ล่าของแมวโหด
และบังเกิดเกาะแมวที่มีลักษณะเหมือนแมวที่ว่ายไขว่คว้าอิสรภาพที่ถูกช่วงชิงจากหนูขี้ขโมย
นี่แหละจุดจบแสนเศร้าและจุดเริ่มต้น
ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ของพวกเรา
แมวใจโหด
หนูขี้ขโมย
แมวและหนูจึงไล่จับกันไปอีกนานแสนนาน ส่วนหมานั้นขาดใจตายเมื่อว่ายถึงฝั่งกลายเป็นเขาตังกวน ลูกแก้ววิเศษแตกละเอียดและถูกคลื่นซัดกลายเป็นหาดแก้วที่สวยงามในปัจจุบัน
โอ้โห สนุกมากเลยเฮ้อนี่ก็ดึกแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ เออพี่คะ ว่าแต่แถวนี้มีห้องเช่าราคาถูกๆไหมคะ
มีจ้า เดี๋ยวพี่ส่ง location ไปให้นะ
โอเคค่ะ โอเคนะคะ นะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่ง ช่วยหน่อยค่ะ มีคนหลักเป้าเออช่วยด้วยช่วยหน่อยค่ะ มีคนหลักเป้าหนู เฮ้ย เป็นไรไหมคะ ใจเย็นนะคะ นะคะ ใจเย็นสักแป๊บหนึ่ง
หยุดเลย ในกระเป๋าไม่มีไรเลย
ถ้าไม่หยุดจะโทรแจ้งความเลยนะคะ โทรจิกอยู่นั่นแหละ จิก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 อยู่นั่นแหละ
ขี้หกโทรศัพท์มึงยังไม่ได้ถือเลย
แต่ฉันถืออยู่ อยู่อยู่อยู่ดูมันทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
เอาไปฝากไว้ก่อน
ขอใจหลายๆเด้อที่จ่อยหนูขอใจจริงๆจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ เดินทางปลอดภัยนะ เฮ้อเหนื่อยมาก ง่วงมากเลย ขอบคุณนะที่มาสนุกกับเรา หวังว่าเธอจะไม่ลืมความฝันนี้อีก ไม่ลืมแน่นอน เอ๊ะ อะไรนะ ความฝันเหรอ เฮ้ย ฝันไปเหรอเนี่ย
ร้อนร้อนมันร้อนร้อนมันร้อนจากข้างใน ร้อนร้อนหน้าร้อนนี้อยากมีเธอมาเคียงกาย ร้อนร้อนคงร้อนหายแค่มีเธอช่วยคลายดับร้อน
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ใจฉันใกล้จะระเบิด ร้อนร้อนมันร้อนร้อนมันร้อนจากข้างใน ร้อนร้อนร้อนนี้อยากมีเธอมาเคียงใกล้ ร้อนร้อนคงร้อนแค่มีเธอช่วยคลายดับร้อน